สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับผมปุนนะครับ สวัสดีครับ ผมโน่ครับ วันนี้เราสองคนจะมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงปัญหาที่ชาวพุทธต้องเผชิญครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ เมื่อชาวพุทธย่ำยีพุทธศาสนา
เดินบนทางชีวิต
วิเคราะห์สาเหตุและทางออก เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องหันมามองกันครับ
ที่บางวันก็เหนื่อยล้า
ปัญหาการย่ำยีพุทธศาสนาจากชาวพุทธเอง
หัวใจอ่อนล้าแต่อย่าท้อแท
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับ คุณปุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
้ไป
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับโน่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้อง
แม้
หรือบางครั้งก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปจากเดิม อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆในข่าวหรือในโซเชียลมีเดีย ยกตัวอย่างได้ไหมครับคุณปุณเช่น การตีความเรื่องบุญในเชิงวัตถุมากเกินไป กลายเป็นว่าต้องทำบุญด้วยเงินจำนวนมากๆ ถึงจะได้บุญเยอะ หรือการนำพิธีกรรมทางศาสนาไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัว อย่างสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการย่ำยีพุทธศาสนาทั้งสิ้นเลยครับ ใช่เลยครับ แล้วก็ยังมีเรื่องการอวดอ้างคุณวิเศษ หรือการใช้คำสอนเพื่อโจมตีผู้อื่นด้วย สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของพุทธศาสนาเสื่อมเสีย แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรครับคุณปุณผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการศึกษาและทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้อง เราต้องกลับไปสู่รากฐานของพระพุทธศาสนา ศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาคำสอนจากครูบาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญคือการนำคำสอนเหล่านั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันครับ ผมเห็นด้วยครับ นอกจากนี้เรายังต้องส่งเสริมให้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์นะฮะ เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความคิดเห็น และตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญที่สุดคือสติครับ เราต้องมีสติในการรับข้อมูลข่าวสาร มีสติในการตัดสินใจ และมีสติในการใช้ชีวิต เพราะถ้าเราขาดสติ เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการย่ำยีพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัว จริงครับ การมีสติเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ เราต้องไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ และต้องไม่ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงมาครอบงำจิตใจของเรา วันนี้เราได้วิเคราะห์ถึงปัญหาการย่ำยีพุทธศาสนาจากชาวพุทธเอง ซึ่งเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการแก้ไข หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากรายการของเราในวันนี้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
เดินบนทางชีวิต ที่บางวันก็เหนื่อยล้า หัวใจอ่อนล้าแต่อย่าท้อแท้ไป แม้วันมืดมน ฝนโปรยลมพาไกล